บทที่ แปด เธอเลือกเอง ห้าปีต่อมา บ้านหลังน้อยในตัวเมืองเชียงใหม่
โตไวๆนะฮะน้องต้นไม้
ภาพของเด็กชายตัวน้อยในวัยสี่ขวบที่กำลังขยันขันแข็งช่วยทำงานบ้านนั้นทำให้คุณแม่เลี้ยงเดี่ยววัย ยี่สิบเจ็ด ปี อดไม่ได้ที่จะยิ้มตามอย่างมีความสุข แน่นอนว่าภารกิจการเลี้ยงดูลูกชายตามลำพังมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา เป็นสิ่งที่หนักหน่วงไม่น้อยสำหรับเธอ แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ไม่มีวันไหนที่เธอไม่มีความสุข ขอเพียงแค่ได้โอบกอดร่างจ้ำม่ำของลูกชายเอาไว้ มอบความรักความอบอุ่นให้ ไม่ว่าผู้คนรอบข้างจะมองว่าเธอเป็นผู้หญิงมีอดีต ถูกตราหน้าว่าสามีทิ้งยังไง เธอเองก็ไม่ใส่ใจ เพราะความเป็นจริงทุกอย่างมีเพียงแค่เธอเท่านั้นที่รู้ และเลือกเองที่จะให้เป็นเช่นนี้เอง นึกถึงคำถามของเจ้าหนูจำไม่วัยสี่ขวบก่อนนอนเมื่อคืนที่ผ่านมา ถึงแม้ว่าเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ให้พร้อมมาตลอด เพื่ออธิบายทุกอย่างในสิ่งที่ลูกอยากรู้ แต่ลึกๆภายในใจก็อดหวาดหวั่นไม่น้อย กลัวลูกเสียใจ กลัวลูกคิดว่ามีปมด้อย ไม่เหมือนกับเพื่อนๆคนอื่นของเขา แต่ไหนแต่ไรมาน้องกายไม่เคยถามเรื่องพ่อ แต่เธอนั้นรู้ดีนั่นแหละ ว่าคงจะมีสักวันหนึ่งที่เขาต้องถามหาอยู่วันยันค่ำ แต่ตอนนี้เด็กวัยเตรียมอนุบาลแล้วคงจะถูกเพื่อนๆตัวน้อยถามเจ้าตัว เมื่อภาพวาดครอบครัวของลูกชายเธอนั้น มีเพียงแค่เราสองคนแม่ลูก
แม่แพรฮะ คุณพ่อน้องกายไปไหนเหรอฮะ เพื่อนน้องกายถามว่าทำไมน้องกายไม่วาดรูปคุณพ่อด้วย
ดวงตาใสซื่อดั่งแก้วแววใส จ้องมองมาที่เธอคาดคั้นอยากได้คำตอบอยู่ในที ความจริงมันช่างสะท้านอยู่ภายในอก แต่เธอตัดสินใจแล้วว่าสิ่งที่เธอควรจะทำคือต้องบอกความจริงกับลูก ความจริงที่ไม่ยัดเยียดความรู้สึกไม่ดีให้กับลูก ถึงเขาจะมีไม่ครบเหมือนที่ครอบครัวของเด็กคนอื่นมี แต่เธอมั่นใจว่าเธอจะเป็นทั้งพ่อและแม่ ให้ความรักความอบอุ่นกับลูก ไม่ให้รู้สึกขาดหายในสิ่งที่เขาแตกต่างจากเพื่อน คุณพ่อแยกกันอยู่คนละที่กับเราครับ คุณพ่อไม่สามารถมาอยู่กับน้องกายได้ แต่ไม่ว่าคุณพ่อจะอยู่ที่ไหน คุณพ่อก็ยังรักน้องกายมากๆ เหมือนกับที่คุณแม่รักน้องกายมากนะครับ ถึงจะยังเด็กเล็กนัก แต่พอเธอบอกเหตุผลออกไป เด็กชายตัวน้อยที่ลืมตาขึ้นมาดูโลก โดยที่มีแม่โอบกอดเลี้ยงดูฟูมฟักให้ความรักมาเพียงลำพัง ไม่ได้งอแงร้องไห้ เขาพยายามเข้าใจว่าถึงแม้คุณพ่อไม่อยู่ แต่เขาอยู่กับแม่ก็มีความสุขดีโดยที่ไม่คิดโหยหาในสิ่งที่เขาพอจะรู้ว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ ความสุขเป็นสิ่งที่เราเลือกเองได้ ในโลกใบนี้ ไม่มีใครในโลกที่ไม่ขาดอะไร แต่เธอเชื่อว่าเด็กที่ไปต่อได้ ไม่ใช่เด็กที่มีครบ แต่เป็นเด็กที่ยอมรับสิ่งที่ขาดหาย และรู้สึกในสิ่งที่มีอยู่ได้
แม่แพรฮะ น้องกายรดน้ำต้นไม้ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ต้นแล้วฮะ
ถือบัวรดน้ำเฉพาะกิจอันเล็กกระทัดรัดวิ่งมารายงานมารดาที่กำลังตากผ้า อยู่ไม่ไกลจากที่ตนเองรดน้ำต้นไม้ พลางชี้นิ้วนับจำนวนต้นไม้ที่ตั้งใจรดน้ำได้ด้วยความภาคภูมิใจ เก่งมากครับ เธอส่งยิ้มละมุนอบอุ่นให้ลูกชาย พร้อมคำชมแล้วก้มลงหอมแก้มนุ่มหนึ่งฟอด พอคนเก่งได้รับรางวัลแล้ว เจ้าตัวก็วิ่งปรูดกลับไปที่ก๊อกน้ำเพื่อรองน้ำไปรดน้ำต้นไม้ต่อ น้องกายรองน้ำใส่บัวแค่ครึ่งเดียวพอนะครับลูก จะได้ไม่หนักมาก คนเป็นแม่สังเกตการทำกิจกรรมของเด็กวัยซน และอดอมยิ้มขำลูกชายอย่างเสียไม่ได้ รองน้ำใส่บัวรดน้ำจนเต็ม และตั้งหน้าตั้งตาเดินรดน้ำต้นไม้อย่างขยันขันแข็ง แต่พอหลายรอบเข้า เสียงหอบหายใจเริ่มลอยมาให้ได้ยินนิดๆ แต่คนพลังล้นเหลือหลายมิวายกลับตอบกลับเธอมาด้วยน้ำเสียงสดใส
น้องกายแข็งแรงไม่หนักเลยฮะ แม่แพรดูดูดูน้องกายมีกล้ามด้วย
คราวนี้คนเป็นแม่ถึงกับหลุดเสียงหัวเราะออกมาอย่างสุดจะกลั้น คนที่บอกว่าตนเองแข็งแรงยกแขนสองข้างขึ้นเบ่งกล้ามโชว์เธอ ไม่รู้ไปจำมาจากการ์ตูนเรื่องไหน โอเคครับ แม่แพรเป็นกำลังใจให้นะครับ ชี้แนะไปแล้ว คงต้องรอติดตามดูต่อว่าคนพลังเยอะจะทำได้สำเร็จหรือไม่
ฮะ
แล้วร่างป้อมๆก็ถือบัวรดน้ำทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายต่อจนเวลาผ่านไปสักพัก ขาป้อมๆเริ่มเดินช้าลง น้ำในบัวรดน้ำเริ่มกระชอกออกเป็นระยะระยะ โดนตัวเองจนเปียกบ้าง หกตามรายทางบ้าง แต่ต้องนับถือในความมุ่งมั่นพยายามที่จะทำให้สำเร็จของเจ้าตัว เธอจึงเฝ้าดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ
เย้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 น้องกายชนะแม่แพรแล้ว
กระโดดโลดเต้นดีอกดีใจ ความหมายของน้องกายคือ ดีใจที่ทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายได้สำเร็จ ก่อนที่แม่จะตากผ้าเสร็จ เธอรู้ดีว่าเด็กวัยนี้กิจกรรมของเขาคือการเล่นเป็นหลัก เธออยากสอนลูกให้มีระเบียบวินัย อยากให้เขารู้ว่าเวลาไหนควรจะทำอะไร จึงจำเป็นต้องมีบ้างที่หยิบยกเอากิจกรรมงานบ้านเหล่านี้มาเป็นการแข่งขันเพื่อให้เขารู้สึกสนุกสนานไปด้วย ไม่รู้สึกว่าเธอบังคับให้เขาทำ เก่งมากครับ เอ๊ แล้ววันนี้แม่แพรต้องทำตามคำสั่งคนชนะยังไงนะ เอียงคอถามคนที่ยืนจังก้าภูมิอกภูมิใจในตนเองที่กิจกรรมนี้สามารถชนะคุณแม่ได้ ดูท่าแล้วคงจะคิดเอาไว้แล้วว่าจะสั่งให้คุณแม่ทำอะไรจึงได้รีบบอกซึ่งก็คงหนีไม่พ้นเรื่องเล่นที่เจ้าตัวชอบ
น้องกายอยากเล่น A E I O U อีกฮะ
ติดอกติดใจเล่นเกมนี้มาจากโรงเรียนตั้งแต่เมื่อเย็นวาน มีความตั้งใจสูงมากเพื่ออธิบายให้แม่เข้าใจวิธีการเล่น สื่อสารเรียบเรียงขั้นตอนพอจะจับใจความสำคัญได้ว่าต้องเล่นแบบไหน แต่คุณแม่ยุคใหม่อย่างเธอจึงต้องอาศัยใช้โซเชียลช่วยนิดหน่อย จนกระทั่งเล่นกันสนุกสนาน สองแม่ลูกผลัดกันแพ้ชนะในเกม ถ้าอย่างนั้นน้องกายไปอาบน้ำแต่งตัวหล่อๆก่อนนะครับ ทานข้าวกันอิ่มแล้วเราจะมาเล่นเกม A E I O U กัน โอเคไหมครับ เธอพยายามฝึกเขาให้มีระเบียบวินัยในกิจวัตรประจำวันที่ควรจะต้องทำมาตั้งแต่หนึ่งขวบ จนถึงตอนนี้ลูกชายเธอเริ่มเรียนรู้และจดจำได้ว่าเวลาไหนต้องทำอะไรก่อน ช่วยเหลือตนเองได้ดี พอเขาเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ทุกอย่างจึงดูราบรื่นและง่ายมากขึ้น
โอเคฮะ
ว่าแล้วร่างเล็กๆเนื้อตัวเปียกปอนจากการรดน้ำต้นไม้ก็วิ่งปรูดเข้าห้องนอนไปปฏิบัติภารกิจตามที่ตกลงกัน ทุกวันนี้หนุ่มน้อยของเธออาบน้ำด้วยตนเองได้ ไม่ติดเล่นฟองสบู่มากจนเกินไป หน้าที่คุณแม่จึงทำเพียงแค่คอยเช็ดความสะอาดให้กับคนอาบน้ำเอง และพอไปโรงเรียนเริ่มมีความคิดเป็นของตัวเองมากขึ้น เสื้อผ้าที่จะใส่คนเก่งของเธอจะเป็นคนเลือกเองว่าวันนี้จะใส่ชุดไหนและสีอะไร กิจกรรมการเล่นกับลูกในวันหยุดของเราทั้งคู่ยังดำเนินไปด้วยความสนุกสนานจนสุดท้ายมาจบลงด้วยการเล่นต่อบล็อกสีต่างๆ ฝึกการใช้สมาธิและกล้ามเนื้อมัดเล็กของลูก คนชอบเล่นยังคงหยิบบล็อกสีต่างๆมาวางตั้งลงบนช่องว่างได้อย่างแม่นยำ เก่งมากครับ เธอปรบมือให้กำลังใจคนที่ตั้งบล็อกได้สำเร็จไม่มีล้ม จดจ้องมองใบหน้าสดใสของลูกชายอย่างเพลินตา จนกระทั่งเสียงที่ดังลอยออกมาจากโทรทัศน์ เอ่ยชื่อคนหนึ่ง ซึ่งถูกบันทึกไว้ในความทรงจำของเธอตลอดห้าปีที่ผ่านมา สายตาเหลือบมองไปทางโทรทัศน์ที่เปิดค้างเอาไว้ก่อนจะชะงักไป เมื่อภาพที่เธอเห็นในจอนั้นคือภาพของเขา เขาคนนั้นที่เธอไม่นึกไม่ฝันว่าในชีวิตนี้จะมีโอกาสได้พบเจอ หรือได้ยินข่าวคราวของเขาอีก มือที่ถือบล็อกตั้งใจจะช่วยลูกต่อ จู่ๆก็อ่อนแรงลงเหมือนกับคนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตซะอย่างนั้น ส่งผลให้บล็อกที่ถืออยู่ในมือร่วงลงไปประทะกับบล็อกอันที่ลูกชายตั้งใจต่อเอาไว้ แล้วพังลงเป็นโดมิโนล้ม พอได้ยินเสียงลูกร้องขึ้นมาด้วยความเสียใจ เธอถึงได้สติรีบละสายตาจากภาพในหน้าจอมาใส่ใจความรู้สึกของลูกด้วยความเป็นห่วง
<laughs> ล้อหมดเลยฮะ
เธอรีบสวมกอดลูกเอาไว้แนบอก ปลอบประโลมพร้อมเอ่ยคำขอโทษ เมื่อรู้ว่าตนเองผิด แม่แพรขอโทษนะครับ แม่แพรไม่ได้ตั้งใจ ไม่เป็นไรนะลูก เดี๋ยวเรามาช่วยกันต่อใหม่อีกรอบนะครับ เห็นสีหน้าแววตาที่บ่งบอกความเสียใจของลูกแล้ว ตนเองก็พลอยรู้สึกผิดไม่น้อย ดีที่คนเก่งของเธองอแงอยู่ไม่นาน ก็สามารถจัดการกับความรู้สึกตัวเองได้ ตั้งใจช่วยกันต่อใหม่อีกรอบ ในขณะที่หูของเธอก็ไม่วายตั้งใจฟังข่าวสารแวดวงนักธุรกิจไฮโซ จนรู้ว่าเขาปรากฏกายในจอด้วยเหตุอะไร ก่อนที่ภาพข่าวจะเลือนจากหน้าจอไป สายตาคู่เศร้า ทันได้แอบชำเลืองมองใบหน้าคมคายนั้นเป็นครั้งสุดท้ายอีกหน ช่วงเวลาสองทุ่มครึ่ง ฝันดีครับคนเก่งของแม่ ใบหน้าหวานปนเศร้า โน้มลงจูบบนหน้าผากเล็กของลูกชายอย่างแผ่วเบา ในทุกวันกิจกรรมการฟังนิทานก่อนนอนของแม่ลูกคู่นี้ กินเวลายาวนานเกือบสองชั่วโมงเป็นอย่างต่ำ แต่วันนี้จอมซนคนเก่งของคุณแม่แพรธาราแบตเตอรี่หมดเร็วกว่าในทุกๆวัน ซึ่งผลพวงนั้นมาจากการที่เจ้าตัวทำกิจกรรมวันหยุดร่วมกันกับเธอมาตลอดช่วงวัน เด็กชายกุนที มหานาทีกว้างไกลในใจแม่ ผู้คอยโอบอุ้มสายธาราบอบบางดุจแพรเช่นเธอ ให้มีชีวิตอยู่มาได้ทุกวันนี้ โดยไม่ย่อท้อต่อภัยพิบัติรอบด้าน ถ้าปิดหนังสือปิดไฟหัวเตียง เลื่อนตัวลงนอนข้างๆลูก ก่อนจะพลิกตัวนอนตะแคงมองใบหน้าเล็กจิ้มริมน่ารัก แล้วก็อดคิดถึงใบหน้าคมคายของนักธุรกิจในหน้าจอโทรทัศน์ เมื่อช่วงบ่ายของวันนี้อย่างเสียไม่ได้ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ ผ่านมาห้าปี ที่เธอเลือกเดินทางชีวิตของเธอในเส้นทางนี้ ยอมรับว่าเธอไม่เคยลืมเขาออกไปจากใจได้เลย เขายังคงมีอิทธิพลต่อหัวใจของเธอเสมอ พยายามข่มตาหลับลงสลัดความคิดฟุ้งซ่านทิ้งไป แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมภาพใบหน้าของกลกันยังคงลอยวนอยู่ในห้วงคำนึงของเธอไม่จางหายไป วันนี้คงเป็นวันที่เขามีความสุขมากยิ่งขึ้นไปในชีวิต เมื่อนิตยสารการตลาดชั้นนำของเมืองไทย จัดอันดับให้สุภกรโฮมของครอบครัวเขา เป็นบริษัทผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่น่าเชื่อถือที่สุดของประเทศในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุกอย่างดีงามเหมาะสมกับเขาไปซะหมด นอกจากรางวัลที่ได้รับแล้ว นักธุรกิจหนุ่มยังถือโอกาสเปิดตัวคู่หมายให้กับแวดวงสังคมได้รับรู้ในคราวเดียวกัน พยายามกดความรู้สึกของตนเอง ให้มันจมลงลึกใต้สายน้ำที่ไหลเป็นทางคู่ขนาน ไม่มีทางผุดขึ้นมาพบเจอกับเขาได้ ท้ายที่สุด ไม่ว่าใครก็คงจะเลือกดอกไม้งาม ที่คู่ควรกับกระถางราคาแพงอยู่แล้ว เป็นแบบนี้ก็ดีแล้ว กับคนที่ไม่มีทางเป็นไปได้อย่างเขา ขอแค่ได้เก็บไว้เป็นความประทับใจในชีวิตเธอก็เพียงพอแล้วควรยินดีกับความรักของเขาถึงจะถูก ในวันที่เธอเลือกเดินออกมาจากเขา ด้วยเหตุผลที่คิดว่าเป็นสิ่งที่เธอต้องทำใจยอมรับมันให้ได้ หากให้ย้อนเวลากลับไป เธอก็ยังยืนยันว่าเธอจะเลือกเส้นทางนี้ เส้นทางที่ไม่มีวันเดินทางไปบรรจบกับเขาได้ ต้องขอบคุณเขาซะด้วยซ้ำที่มอบของขวัญอันล้ำค่าแด่ชีวิตอันโดดเดี่ยวอ้างว้างของเธอ ให้กลายเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ยังอยากตื่นขึ้นมามีลมหายใจต่อไปในอีกนาน บนโลกใบนี้เพื่อเฝ้ามองดูสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักของเธอ เติบโตขึ้นในทุกๆวัน ด้วยความรักความอบอุ่นที่เธอมอบให้ รวบกอดร่างเล็กเข้ามาแนบกาย ก่อนจะหลับตาลงอีกครั้ง ตัดขาดความไม่สบายใจทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้ ให้เด็กชายกุนที ช่วยพัดพาความทุกข์ออกไปจากใจของเธอให้จงได้